สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเงินนี่ให้ฟังนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้ เคล็ดลับวิธีแม้กระทั่งการคิดว่าทำยังไงนะคะ อยากจะให้แม่แชร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำยังไงให้แบบมีเงินมากขึ้นหรือใช้วิธีคิดยังไงหรือว่าทำยังไงนะคะ คือสิ่งที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังก็คือว่า แม่เนี่ยไม่รู้หรอกนะคะว่า เราอ่ะจะได้เงินอ่ะมาจากทางไหนบ้างอ่ะคุณต้องรู้ก่อนนะว่าในทุกปีเนี่ยโดยเฉพาะตอนต้นเดือนมกราคมอ่ะแม่จะมีความรู้สึกว่าเราจะแบบ เครียดนิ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 ด ลุ้นหน่อยหน่อยตื่นเต้นว่า เราอ่ะจะได้เงินมาจากทางไหนบ้างจะมีอะไรอ่ะเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้างซึ่งแม่เอาพูดจริงๆนะคะแม่ไม่เคยรู้เพียงสิ่งเดียวที่แม่รู้คือแม่ได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีหน้าเราจะเอาเท่าไหร่ คือแม่ไม่เคยรู้เลยว่าในปีนี้เดี๋ยวอ่ะเอาพูดจริงๆนะในปีที่ผ่านมาแม่ก็ไม่คิดหมายถึงว่าปลายปีก่อนนู้นแม่ก็ไม่คิดว่า เราเนี่ยจะแบบโหมีกิจการเยอะแยะมากมายขนาดนี้หรือทำแบบมีผลิตภัณฑ์ตุ๊ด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 มากมายขนาดนี้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ คือมันไม่ได้คาดคิด แต่สิ่งที่แม่รู้อย่างหนึ่งคือว่าฉันจะต้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว คือแม่คิดอย่างเงี้ยมาตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่ เริ่มทำงานแรกเลยดีกว่า นึกออกไหมว่าคือแม่ทำงานตั้งแต่วิทยุจุฬาได้เงินเดือน สามพัน บาทที่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเราแบบเอ่อจ่ายค่าเทอมตัวเองได้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็แค่เอาชนะตัวเองว่าเอาล่ะเดือนนี้ฉันได้ สามพัน ใช่ไหมปีนี้ฉันได้เท่านี้ฉันแม่ก็คิดเลยว่าปีหน้า ฉันจะต้องได้มากขึ้น แต่ฉันน่ะตอนนั้นน่ะถามว่ารู้ไหมว่าจะต้องทำอะไรเอาไม่รู้ แต่พอเราได้มีการตั้งเป้าหมาย ออกไปแล้ว ในการตั้งเป้าหมายและเรากล้าที่จะตั้งมันและเรากล้าที่จะประกาศมันออกไป โดยเฉพาะการประกาศออกไปอะค่ะมันจะเกิดเสียงที่เราอะได้ยินและเราก็จะรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนในตัวเอง คือแล้วเวลาตั้งเป้าหมายอะค่ะมันต้องตั้งแบบที่เราอะต้องตื่นเต้น แล้วก็ challenge ตัวเองคือท้าทายตัวเอง คืออย่าตั้งเป้าเล็กพอตั้งเป้าเล็กแล้วมันแบบ มันจะจะดีเหรอจะลังเลจะสงสัยจะแบบ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแรงขับเคลื่อน มันต้องตั้งเป้าหมายแบบให้มันแบบ เฮ้ย เฮ้ย เข้าใจอะทำได้อะเฮ้ย มึงขนาดนี้เลยแล้ววะอย่างเงี้ย ข่าวดีคือถ้าคุณตั้งเป้าหมายยังไง แล้วคุณประกาศมันออกไป คุณจะได้รับมัน นี่คือประสบการณ์ของแม่ ที่แม่ทำอย่างนั้น มาในตลอด ในตลอดชีวิต แต่เห็นอย่างชัดเจน แบบเป็นรูปธรรม ก็ในเมื่อประมาณครึ่งปีที่ผ่านมา เมื่อเราประกาศว่า คือก่อนหน้านี้แม่ก็จะเป็นคนแบบโอเคคิดว่าเราต้องอยู่บ้านยังไง อาชีพเราเป็นยังไง เอ่ออาชีพของเราเป็นยังไงแล้วเนี่ยเราต้องเป็นแบบไหนยังไงคือแม่คิดไว้หมด มันต้องมีการคิดเป้าหมายไว้หมดแล้วคือว่าเราอะอยากเห็นภาพตัวเองเป็นยังไงแม่จะคิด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  เงินเนี่ย รู้ว่าโอเคปีนี้ได้เท่านี้ ปีต่อไปคิดเลย ต้องได้มากกว่าปีนี้ นึกออกไหมแต่ไม่เคยลงรายละเอียดตัวเลขเป๊ะๆว่าแบบต้องอย่างนี้นึกออกไหมแต่รู้ว่าได้มากกว่าปีนี้แน่ๆและไม่รู้ว่ามาทางไหน มีหน้าที่แค่ตั้งเป้าหมายไว้ แต่ในช่วงแบบเอ่อครึ่งปีที่ผ่านมาแม่มีการตั้งตัวเลขขึ้นมา ว่าเดือนนี้ฉันจะเอาเท่านี้ บอกไว้แค่ไหน ก็ได้ตามนั้น อาจจะตอนแรกๆจะแบบอืมจะได้หรอนั่นนี่หรอ แต่พอประกาศไปเอ้ยได้เอางั้นเพิ่มขึ้นอีกเอาได้งั้น challenge ตัวเองออกไปอีกเอาได้ คือนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องประกาศ ออกไปไม่ต้องอายใครไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มไม่ต้องกลัวเสียหน้าไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจะมีคนหาว่ามึงเวอร์เหรอมึงจะทำได้เหรอมึงจะเนี่ยก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเข้าใจป่ะเพราะเวลาเราได้ เราก็ได้นึกออกป่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราอีกคนพูดจาเห่าหอนไม่เกี่ยวกับเรา คืออีกคนนั้นมันก็จะมีฐานะไงก็เหมือนเดิม แต่เราได้มากขึ้นอันนี้โอเคปะ เข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเรื่องที่ต้องคิดเป้าหมายอะเยอะแยะมากมาย ดังนั้นนะพอมันเกิดการประกาศออกไปแล้วปุ๊บในเซลล์สมองร่างกายจิตสำนึกจิตใต้สำนึกทุกจิตของเราจะมีการบันทึกไว้แล้วว่าเราจะเอาอันนี้เราจะเอาเท่านี้ เราจึงมีกระบวนวิธีการต่างๆปั๊บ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 จากอันไหนเคยไม่เคยทำอันไหนคิดว่าทำไม่ได้อันนี้จะดีเหรอมีสังสงสัย ทำเลยปั๊บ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 ออกนอก comfort zone ของตัวเองไม่อายหรือว่าแบบเอ้ยทำอันนี้ลองอันนี้ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอยขยันขยันขยันทำมันเข้าไป เพราะเป้าหมายเรารออยู่ข้างหน้า ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุเป้าหมายเราจะไม่ ละสายตาจากมัน เข้าใจใช่ไหมคะ นี่จึงเป็นเคล็ดลับที่แม่อยากจะมาแชร์ว่าทำไม เราถึงแบบ ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆปี และปลายปีนี้เจอกันค่ะ ดิฉัน จ้องเป้าหมายคุณอยู่ค่ะ การดูเป้าหมาย ขอให้คิดว่าเขาเป็น เป็นผู้ชายที่คุณ หลงรัก หรือเป็นคนรัก คือไม่รู้หรอแม่เวลาคิดเป้าหมายแม่จะคิดให้มันดูสนุกอะแม่ชอบคิดเรื่องสนุก คิดเรื่องแบบ วันนั้นนะวันนั้นนะมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นนะอย่างเงี้ยนึกออกปะ เราจะเห็นเขาแต่เราจะไม่กระเฮี้ยนกระหือรือที่แบบจะอยากได้เขา แต่เราจะคิดคำนึงถึงเขาอยู่เสมอเสมอแล้วก็รู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน อย่างเงี้ย เข้าใจปะ ลองทำดู ไม่มีเสีย ถามว่าเสียเงินเหรอเสียเวลาเหรอมีเรื่องทำเสียเวลาตั้งเยอะแยะ นึกออกปะ ไถดูฟีดไปเรื่อยๆนี่ก็เสียเวลานึกออกปะเมาส์มอยดราม่าร้องไห้โทษคนนั้นคนนี้ดินฟ้าอากาศโทษนั้นโทษนี้นี่นี่ อิจฉาคนอื่นเศร้า ด่า ไม่มีประโยชน์ แค่คิดเอาว่าเป้าหมายจะเอาอะไร ดิฉันให้พื้นที่ข้างล่างนี้คุณสามารถเม้นได้ บอกมาได้เป้าหมายคุณจะเอาอะไรคุณจะเอาเท่าไหร่ วันพรุ่งนี้หวยออก แทนที่จะคิดว่าตัวเลขหวยจะออกอะไรทำไมไม่คิดอ่ะ ว่าคุณอ่ะ อยากมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ และข่าวดีคือถ้าคุณคิดถึงมัน มันจะเกิดขึ้น โชคดีค่ะ